ลูกาบทที่หนึ่งข้อเจ็ดสิบห้า ด้วยความบริสุทธิ์และด้วยความชอบธรรม จำเพาะพระพักตร์ พระองค์ ตลอดชีวิตของเรา ลูกาบทที่ สองข้อสิบสี่ รัศมีภาพจงมีแด่ พระเจ้าในที่สูงสุด และบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลาง มนุษย์ทั้งปวง ซึ่งทรงโปรดปรานนั้น ลูกาบทที่สามข้อหก เนื้อหนังทั้งปวง จะได้เห็น ความรอด ของพระเจ้า ลูกาบทที่สี่ข้อยี่สิบเอ็ด พระองค์จึงเริ่มตรัสแก่เขาว่า คัมภีร์ตอนนี้ที่ท่านได้ยินกับหูของท่าน ก็สำเร็จในวันนี้แล้ว ลูกาบทที่ห้าข้อสิบหก แต่พระองค์เสด็จออกไปในที่เปลี่ยว และทรงอธิษฐาน ลูกาบทที่หกข้อห้า พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า บุตรมนุษย์เป็นเจ้าเป็นใหญ่เหนือวันสะบาโตด้วย ลูกาบทที่ ลูกาบทที่แปดข้อสิบเอ็ด คำอุปมา ลูกาบทที่เก้าข้อยี่สิบห้า เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ ลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบ ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อสิบ เพราะว่าทุกคนที่ขอก็จะได้ ลูกาบทที่สิบสองข้อสามสิบเอ็ด แต่ท่านทั้งหลาย จงแสวง พระธรรมลูกาบทที่สิบสี่ข้อสิบเอ็ด เพราะว่าผู้ใดที่ได้ยกตัวขึ้น จะต้องถูกเหยียดลง แต่ผู้ใดที่ถ่อม ตัวลงนั้น จะได้รับการยกขึ้น